สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Thiprada Wichidit นะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 โรงเรียนการเรือน สาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการค่ะ วันนี้นะคะมารับผลคะแนน TOEIC ค่ะ ได้ 820 จาก 990 ค่ะ ค่ะก็เทคนิคในการเตรียมตัวของหนูนะคะ ก็คือจะ ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดค่ะ เช่นการฟังเพลงสากล การอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าการดูหนังนะคะ โดยส่วนตัวก็จะชอบดูสารคดีที่เป็นเกี่ยวกับฆาตกรรมค่ะ ซึ่งมาจากแต่ละประเทศเช่นออสเตรเลีย อเมริกา อังกฤษอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ฝึกในการฟังสำเนียงของแต่ละประเทศค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มทักษะในการฟังของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาสมัครสอบ TOEIC กันนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ระดับภาษาของตัวเองว่าตัวเองอยู่ระดับไหน ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านเราก็จะได้มีเวลาในการพัฒนาตัวเองค่ะ อย่ารอจนถึงปี 4 นะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ก็ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วก็จะได้สบายใจไปค่ะ ก็สามารถมาสมัครสอบ TOEIC ได้นะคะ ที่สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ อาคาร 1 ชั้น 2 ห้อง 1213 ค่ะ รีบมาสมัครกันนะคะ